ข่าวด่วนครับทุกคน อึ้งเลยนะครับ สาวส่ำน้อยคอยฮักทะลุ 7 ล้านวิว เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดก็ได้มีการเปลี่ยนปกน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วนะครับ เป็น 7 ล้านวิว เรียกได้ว่ามาแรงอย่างต่อเนื่องจริงๆครับทุกคนสำหรับผลงานเพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับที่ปล่อยภายใต้สังกัดสาวน้อยหรือว่าช่องทางลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนั่นเองนะครับ ตอนนี้ครับทุกคนยอดวิวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยอยู่ที่ 6,975,393 วิวนะครับ และตอนนี้ยอดกดไลค์นี่คือหลักแสนครับทุกคนยอดคอมเมนต์นี่คือเป็นแสนนะครับทุกคน แล้วตอนนี้นะครับโหทางด้านทีมงานหลังบ้านทำงานเร็วมากนะครับ ขึ้นปกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 7 ล้านวิวนั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะครับพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับเจ้าของผลงานเพลงก่อนเลย อย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ รวมถึง FC แฟนคลับของน้องครับทุกคนที่ช่วยกันผลักดัน แล้วก็ช่วยทำให้เพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกลายเป็นเพลงมหาชนไปจนได้นะครับ หลังจากที่เพลงนี้ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยถึงขั้นได้เข้าไปเรียนกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เลย และทางด้านพ่อโจเองเนี่ยก็ติวเข้มเลยนะครับ ให้น้องเนี่ยครับทุกคนไปเรียนกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์รวมถึงตัวเอง ได้ไปคุมห้องอัดเองด้วยเลยครับทุกคนสำหรับผลงานเพลงนี้ ไม่ดีไม่ปล่อยไม่เป๊ะไม่ปล่อยครับทุกคนสำหรับพ่อโจนะครับ เพลงนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าตอบโจทย์คนทั่วประเทศนะครับ เพราะว่าทำนองลำเพลินเนี่ยแฟนคลับ FC คือไม่ค่อยได้ฟังสักเท่าไหร่นักใช่ไหมครับทุกคนก็เลยทำให้เพลงนี้กลายเป็นเพลงไวรัลแล้วก็สร้างชื่อให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกหนึ่งเพลงเช่นเดียวกันนะครับสำหรับผลงานของอุ๋งอิ๋งครับทุกคนศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับไม่ว่าน้องจะออกเพลงไหนมาครับทุกคนเพลงนั้นก็ได้รับกระแสความนิยมไปเสียหมด เพราะว่าอะไรครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนเป็นขวัญใจมหาชนวางตัวดี อยู่ในวงการบันเทิงมา 2 ปีเนี่ยไม่มีข่าวเสียหายหายครับทุกคน น้องก็วางตัวดีนะครับทำตัวติดดินบ้านๆและไม่รู้ด้วยนะ และไม่คิดว่าน้องไม่น่าจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยดังมากขนาดไหน เหมือนที่แม่เฟิร์นให้สัมภาษณ์ไปนี่แหละครับทุกคนเจอน้องนะครับ อยู่ตามสถานที่ต่างๆเนี่ยน้องก็ตั้งใจทำงานครับ แล้วก็คิดว่าตัวเองครับทุกคนเป็นคนบ้านๆคนหนึ่งเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคน และวันนี้นะครับเราได้เห็นแล้วว่าอุ๋งอิ๋งนะครับเป็นบุคคลหนึ่งที่มีความสามารถแล้วก็มีคุณภาพแบบสุดๆนะครับทุกคนนะไม่ว่าจะออกผลงานเพลงไหนมานะทุกคนเพลงนั้นเนี่ยก็ได้รับความนิยมชมชอบนะครับจาก FC แฟนคลับครับทุกคนที่ เรียกได้ว่านะทุกคนทำให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยมีกระแสอย่างต่อเนื่องหนึ่งสิ่งเลยที่มิมข่าวกระแสต้องขอชื่นชมเลยนั่นก็คือแฟนคลับอุ๋งอิ๋ง นะครับที่ช่วยกันดันเพลงนี้เนี่ยครับทุกคนให้ติดหนึ่งในมาแรงเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าการติดหนึ่งในมาแรงเนี่ยมันทำให้เป็นใบเบิกทางครับทุกคนให้กับคนเนี่ยมาค้นหาเพลงของน้องมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทุกคนอันนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามีผลมากๆกับการที่ FC แฟนคลับเนี่ยดันเพลงของน้องครับทุกคนให้ติดหนึ่งในมาแรงนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งนะครับน้องเนี่ยเป็นมากกว่าศิลปินเนาะน้องเป็นแรงบันดาลใจครับให้กับ FC แฟนคลับมาโดยตลอดครับทุกคนตั้งแต่เข้ามาอยู่ในวงการหมอลำเลยคนที่ป่วยเนี่ยก็หายป่วยคนที่ไม่มีกำลังใจในการทำงานต่างๆก็มีกำลังใจในการทำงานครับทุกคนเพราะศิลปินตัวน้อยคนนี้ที่เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงนะครับแล้วก็ได้มีการต่อยอดครับให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยดังไกลไประดับโลกนั่นเองครับแล้วก็กลายเป็นหมอลำอันดับหนึ่งได้ไม่ยากเลยทีเดียวนะครับจากการปลุกปั้นของพ่อโจเนาะทุกคนอย่างที่บอกว่าบอสโจเนี่ยครับทุกคนเป็นคนที่ให้โอกาสอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงการครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้พ่อโจเนี่ยก็เตรียมจัดโชว์นะครับให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเตรียมจัดโชว์ให้กับน้องในอีกไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เลยเพราะฉะนั้นแล้วรีบเลยนะครับเข้ากลุ่มปิดกันแบบรัวๆนะครับเราจะได้เห็นแฟนๆด้านหน้าเวทีที่มาเจอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะทุกคนอ่ะก็ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับตอนนี้รีบๆเลยนะครับทุกคนนะเสียงน้องก็มาเต็มร้อยแล้วและตอนนี้ก็คือพ่อโจเนี่ยบอกว่าสั่งด่วนนะครับจัดเมดเล่ยาวๆเลยให้กับลูกสาวนะครับเข้ากลุ่มด่วนๆเริ่ม19นะครับทุกคนถึงวันที่20เหมาไปเลย199 บาทนั่นเองนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าโอ้โหปังแบบสุดๆนะครับเนาะก็อุ๋งอิ๋งครับทุกคนน้องก็คือน้องเป็นคนที่ชอบแกะเพลงเนาะคือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึงเข้ากลุ่มปิดเนี่ยประจำแล้วก็เข้าไปชมอุ๋งอิ๋งเนี่ยอยู่บ่อยๆนะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยเราจะเห็นว่าอุ๋งอิ๋งขยันแกะเพลงมากๆเพลงไหนที่เป็นกระแสนะครับเพลงไหนที่มาแรงเนี่ยน้องนะครับก็ไม่พลาดนะครับทุกคนที่จะแกะนะครับทุกคนมาเสิร์ฟความสุขนะครับให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับใครที่ อยากจะดูน้องนะทุกคนในโชว์ใหม่ๆหรือว่าเพลงใหม่ๆอย่างเงี้ยครับทุกคนก็ ต้องรีบเข้าไปเลยนะครับทุกคนรีบเข้าไปในกลุ่มปิดได้เลยเพราะโจก็ประกาศออกมาแล้วเด้อนะครับหลังจากเสียงมาแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เห็นบอกว่ามีศิลปินรับเชิญด้วยนะคู่แฝด OA แล้วก็มีโชว์ใหม่ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับทุกคนบัตรเนี่ย129 บาทนะครับทุกคนก็ทักไปได้เลยที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเท่านั้นเลยนะครับเมสเล่ใหม่เตรียมเซอร์ไพรส์แฟนคลับนั่นเองพ่อโจก็ได้โพสต์แล้วแล้วก็วันนี้เนาะ บอสโจก็มีการไปถ่ายทำภาพยนตร์คายอ้อ นะครับ นะ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจครับ ให้กับอุ้มอิมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับ อย่าลืมเข้ากลุ่มกันแบบรัวๆเลยนะครับทุกคนโชว์ใหม่ของอีหลาน้อย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็เราจะได้ดูแบบโชว์ตระการตาเนาะของ สมาชิกทุกคนนะครับในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนนะ อ่ะโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิมด้วยเนาะแล้วก็ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับ นะครับทุกคนก็คือเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาววันนี้ก็เมื่อวานนี้อากาศกำลังพอดีนะครับที่กรุงเทพมหานครวันนี้ก็กลับมาเริ่มเย็นอีกแล้วนะครับทุกคนเริ่มเย็นอีกแล้วก็ฝากคุณพ่อแม่ด้วยเนาะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับไปอุดหนุนกลุ่มปิดกันนะครับอย่างที่บอกว่าเวลาที่เราไปสนับสนุนกลุ่มปิดองค์กรนะครับทุกคนเขาก็จะเอานำส่วนตรงนี้ไปพัฒนาวงเนาะในอนาคตต่อไปอุ๋งอิ๋งก็จะได้เขาเรียกว่าอะไรยืนบนเวทีที่สวยสง่างามแบบนี้นะครับทุกคน เนาะอ่ะ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจเนาะให้กับอุ้มอิ่มแล้วก็ฝากด้วยนะครับทุกคนวันนี้เนาะพ่อโจเขาก็พูดแล้วว่ามีเมดเล่ใหม่มีเพลงใหม่ที่พวกเราเนี่ยจะได้รับชมรับฟังกันนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนวันนี้ก็มีการถ่ายคายอ้อด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งพ่อโจนะครับเข้ากลุ่มกันเยอะๆนะครับ